We Coffee เราคัดสรรสมุนไพร และรวบรวมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สู่การบำรุงและดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง ด้วยเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าชั้นดี ผสมผสานกันอย่างลงตัว ด้วยส่วนประกอบหลัก ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน ซูคราโรส สารให้ความหวานแทนน้ำตาลจากธรรมชาติ ให้พลังงาน 0% สารสกัดจากโสม ช่วยชะลอความเสื่อมของเนื้อเยื่อต่างๆ เห็ดหลินจือ ช่วยล้างสารพิษ สารเคมี และสารปนเปื้อนภายในร่างกาย สารสกัดจากตั้งถั่งเช่า เป็นยาบำรุงร่างกายชั้นยอด โกจิเบอรี่ ช่วยบำรุงสายตาและทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานสัมพันธ์กันได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากงา ช่วยในการยับยั้งการสลายของกระดูกอ่อน สารสกัดจากมะรุม ช่วยลดความดันเลือด ต่อต้านการเกิดเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง เรารวบรวมสารอาหารที่มีประโยชน์มากถึง 23 ชนิด ผสมผสานอย่างลงตัวด้วยสูตรลับเฉพาะ เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟที่กลมกล่อม หอมละมุน อร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกาย We Coffee